ประวัติการจำพรรษาวิเวกธุดงค์และไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆเช่นท่านนั้นได้ศึกษาหลักธรรมกับองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร บั้นปลายชีวิตของท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ที่บ้านหนองผือวงเล็บแล้วก็ท่านนั้นได้ไปศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่คำดีปภาโส วัดถ้ำผาปูจังหวัดเลยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ท่านนั้นได้ไปศึกษาหลักธรรมกับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร และท่านนั้นก็ได้ร่วมสร้างวัดถ้ำขามในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงหลวงปู่ของเรานั้นก็ได้ไป ศึกษาธรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เทศเทศลังสี วัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย หนึ่งพรรษา หลังจากนั้นหลวงปู่ของเรานั้นก็ได้ไปศึกษาหลักธรรมคำสอนกับหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพลนอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดร และก็ได้ร่วมธุดงค์ที่ภูวัว หลวงปู่แล้วก็ท่านนั้นได้ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่หลวงปู่ของเรานั้นท่านได้ไปศึกษาหลักธรรมด้วยนั่นก็คือหลวงปู่ศรีมหาวีโร ได้วิเวกธุดงค์ที่ภูเกล้าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สมัยที่ท่านหนุ่มๆนั้นท่านได้เดินทางไปที่ดงที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อที่จะได้ปักกฎ ที่วัดร้างแห่งหนึ่งทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วย ชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้นเรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาทขององค์หลวงปู่ได้หล่นลงน้ำซึ่งในบาทนั้นมีสูจิบัตรพระอยู่ด้วยทำให้สูจิบัตรของหลวงองค์หลวงปู่นั้นได้หายไปกับกระแสน้ำหลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ทำได้ไปทำสูจิบัตรพระใหม่ซึ่งหลวงปู่ท่านมาเห็นภายหลังว่าเจ้าหน้าที่พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดไปจากฉายาเดิมเป็นญาณวโร โดยแท้จริงแล้วหลวงปู่ท่านได้ฉายาว่าจันทโชโต มาตั้งแต่นั้น จึงทำให้หลวงปู่นั้นได้ชื่อได้ฉายาว่าญาณวิโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นเวลาหลายปี สำหรับอุปนิสัยขององค์หลวงปู่ของเรานั้นหลวงปู่ท่านเป็นคนเด็ดเดี่ยว ทำอะไรทำจริงรวดเร็วไม่ค้างคาเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดน้อยแต่ท่านปฏิบัติอย่างอุกฤษถือสัจจะมีเมตตาธรรมต่อศิษยานุศิษย์ทุกทุกคนซึ่งท่านนั้นก็เลยเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็นศิษยานุศิษย์ซึ่งในทางด้านการศาสนสถานนั้นหลวงปู่ท่านได้สร้างวัดอาจมีที่พักสงฆ์หลายแห่งเช่น หนึ่งวัดป่านาคูนตำบลบ้างค้ออำเภอผือฮีจังหวัดอุดรธานี สองวัดป่าอรัญญาวิเวกบ้านไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสามสำนักสงฆ์มฤคทายวันบ้านหนองไฮน้อยตำบลหนองคาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญสี่สำนักสงฆ์ป่านาเกิ้ง บ้านนาเกิ้งตำบลนาอุดมอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญห้าสำนักสงฆ์ถ้ำภูทิสาตำบลห้วยข้องอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ หกวัดที่หลวงปู่ท่านท่านได้สร้างอีกวัดหนึ่งก็คือวัดเวินชัย วัดบ้านเวินชัยตำบลหนองฮี อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร เจ็ดวัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่างตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร เจ็ดวัดวิมุตติธรรมารามบ้านแสนตอตำบลกุดชุมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเก้าวัดป่าพุทธรัตนารามบ้านปิ้งโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นที่หลวงปู่นั้นท่านได้สร้างวัดแล้วอาการอาพาธของท่านนั้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาพาธด้วยโรคชราและมีอาการอาหารเป็นพิษท่านก็ได้เข้ารับราชการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ทรงรับเป็นทรงรับพระภิกษุแสงญาณวโร ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนเชิญดอกไม้จำนวนหนึ่งแจกันและตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวนหนึ่งตะกร้า ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ไปถวายแก่หลวงปู่แสงญาณวโรณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยหลวงปู่มีดำริที่จะกลับมาพักทำนักรักษาอาพาธที่วัดป่าดงสว่างธรรม ซึ่งเป็นดินแดนที่หลวงปู่เคยปรารภว่าจะเป็นที่ที่สุดท้ายและท่านนั้นก็ได้ก่อสร้างเตรียมอนุสรณ์สถาน มีเมรุชั่วคราวไว้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นหลังจากที่หลวงปู่นั้นท่านได้อาพาธไปหลายวันนะญาติโยมก็ในวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที กฎของธรรมชาตินั้นก็คือเป็นกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติหลวงปู่นั้นท่านได้วางขันละสังขาร มรณภาพด้วยอาการสงบณที่พักสงฆ์ป่าดงสว่างธรรม สิริอายุหลวงปู่นั้นได้ เก้าสิบเจ็ด ปี เจ็ดสิบห้า พรรษา นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจ และความอาลัยยิ่งของปวงศิษยานุศิษย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรด พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพพระภิกษุแสงญาณวโร ในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่พักสงฆ์ป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นมา ก็มีการ บำเพ็ญกุศลศพทุกทุกวัน โดยมีการสวดพระอภิธรรมทุกๆคืน แล้วก็ให้ศิษยานุศิษย์ญาติโยมท่านทั้งหลายนั้นได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในทุกๆวัน ซึ่งวันนี้ก็เช่นกันญาติโยมท่านทั้งหลาย ในเวลา สิบแปดนาฬิกา พวกเราท่านทั้งหลายนั้นก็จะได้เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาองค์หลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ของเรานั้นท่านได้ ดำริไว้ว่าถ้าท่านเสียชีวิตลงครั้งใดตอนใด ให้พวกเราท่านทั้งหลายนั้นทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาอย่างสูงสุดในพระพุทธศาสนาของเราครับผมก็ตอนนี้ก็มีครูบาอาจารย์ท่านจะได้มาเป็นพิธีกรร่วม ซึ่งท่านพระอาจารย์มหาเต่านั้นท่านก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยได้ร่วมกัน
ครับ
กัน
ขออนุญาตนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อา ญาตินุศิษย์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูวัฒนธรรมพร และ